ทักษะเดิมไหมครับ key lock เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิม
เจ็บกว่าเดิม
เจ็บกว่าเดิมด้วย หรือถ้าเปิดแล้วใส่ chicken wing ได้ไหมครับ
โอ้โหง่ายเลย
ให้เห็นว่าถ้าเรา basic เดิมๆดี
นี่ฟงชอบ
เราเปลี่ยนอุปกรณ์ มันกลายเป็น
ติง
เพิ่ม
ชอบท่านี้
ความได้เปรียบไปเรื่อยๆเลย แต่พื้นฐานสำคัญไหมครับ ผมทำอะไรที่มันซับซ้อนกว่าเดิมไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย basic เดิมไหมครับ
เดิมหมด
basic เดิมหมดแต่
ต่อยอด
แต่มันต่อยอดการไป สมมุติเราเปิดดิ้วไปแล้ว เราตีไปแล้ว ปั้ง เสร็จปั๊บ จังหวะตีเขาตีปั้ง เสร็จปุ๊บเริ่มเจ็บแล้ว ผมเริ่มฮุกแล้ว ผมฮุก เสร็จกลับมาได้ไหมนี่ เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เสร็จปั๊บผมดัน จับรูด ง้าง จับงับ จับ control ต่อ หรือผม turn เข้าหาเตรียม takedown ผม turn เข้าหาอย่าเพิ่งต้องรีบลง turn เข้าหา
รีบลง
ชนอีกทีหนึ่ง control ได้ยังจะลุกจะลุกจะลุก ดันให้ลุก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 ดันให้ลุกลุกลุกดันให้ลุกดันให้ลุกแค่นี้เอง เป็นไงบ้างกับการมีอุปกรณ์ ดูมืออาชีพขึ้นไหมครับ